เราจะได้ไหมเนี่ยเวลาเราเข้าไปคนจะมารุมเราไหมเนี่ย
เปลี่ยนบรรยากาศมาดูทริปสั้นๆนะครับ ทริปเที่ยวเมือง Paris แบบเร่งด่วนภายในหนึ่งวันนะครับ ก็ใช้วิธีเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะครับ ซื้อตั๋ว one day หรือตั๋วหนึ่งวันในราคา สามสิบ ยูโรนะครับ ใช้ได้ทั้งวันนะครับ เริ่มจากฝากกระเป๋าที่สนามบินก่อนนะครับ ในราคา สิบห้า ยูโรนะครับ แล้วก็เริ่มไปดูโบสถ์นอตเตอร์ดัมที่กำลังมีการบูรณะนะครับ ตามด้วยวิวของแม่น้ำแซน แล้วก็เดินข้ามสะพานนะครับ ไปดูยอดเกาะตามมาดูนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับ ผ่านโรงละคร แต่เขาปิดโปสเตอร์ไว้น่าจะมีการบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ เลยไม่เห็นอะไรนะครับ ต่อด้วยไปเที่ยวแลนด์มาร์คที่สำคัญของ Paris นั่นก็คือหอไอเฟลนะครับ แล้วก็ไปดูประตูชัยฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ไปดูถนนชองกาลิเซ่นะครับ แล้วก็กลับสนามบินนะครับ ก็เป็นทริปสั้นๆที่นำมาคั่นรายการเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศในเรื่องของอารยธรรมของจีนให้ดูกันสั้นๆนะครับ Paris แห่งประเทศฝรั่งเศสก็เป็นเมืองหนึ่งที่ ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ควรจะมาเยี่ยมชมนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรม งานจิตรกรรม และประติมากรรมที่โดดเด่นและสวยงามหลายชิ้นนะครับ ก็มีพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ที่ถือว่าเป็นมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งอดีต เขามีการก่อสร้างเพื่อให้เป็นป้อมนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นพระราชวังนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีหอไอเฟลนะครับ ซึ่งในอดีต ก็มีการต่อต้านกันนะครับ ว่าเป็นงานที่น่าเกลียดนะครับ เหมือนกับเอาเศษเหล็กมาตั้งไว้ ท้ายที่สุดก็เป็นแลนด์มาร์คและจุดที่นักท่องเที่ยวทั่วโลก นิยมมาท่องเที่ยวกันนะครับ ก็เป็นเมืองหนึ่งที่น่าเที่ยวนะครับ ปารีสฝรั่งเศสนะครับ